น้ำตาลเด้อนี่บ่แม่นชูรส สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเป็นทางการ ปิดไฟก่อน เจ้าสิไปเห็นหน้างามๆของข่อย เกาเหลาจ้า เกาเหลาเนื้อตุ๋นลูกชิ้น กินบ่หมดดอกจ้า แต่ว่าเฮ็ดหม้อใหญ่ไว้ซื่อเฮ็ดเพื่อมื้อแลง <laughs> เฮ็ดเพื่อกินคาบหน้านำเฮ็ดทีเดียวจบโลด บ่ต้องเฮ็ดดู ขาดหยัง ขาดความอร่อย ใส่มันหมดรสพริกน้ำส้ม มาเด้อบัดนี่แล้วแล้ว แซ่บแล้วบัดนี้ เพราะว่าน้ำซุปมันนัวแล้ว กินกับข้าวพี่น้อง ยังฮ้อนอยู่ ตักเอาไว้ก่อน กินข้าวสวยร้อนๆก็ต้องหยอดน้ำปลาตัวพี่น้องค่อย ข้าวปุ้นด้วยกันต้องหยอดน้ำปลา บ่หยอดน้ำปลากับน้ำปลาแดกไปโลด เอ็นเปื่อยดีขึ้นยังเนี่ย เสียงทอง ขายหน้าขายตาทุกคลิปบนรถท้องก็ได้ห้องอยู่อกอก กินบ่ทันใจบ่เหรอป้อนเหยื่อมังกรในท้องบ่ทันใจมันท้องอวกอกอกอยู่พี่น้อง มันบอกป้อนคำใหญ่ๆนะ มันหิวแห้ง เขาอยากกินไส้ตันหมูเนี่ยพี่น้องหาซื้อบ่ได้แม้ไส้หมูอยู่นี่ หาซื้อของยากหนักเมืองข่อย คันว่ายากกับพ่อได้กินอยู่จังซี่ หาพ่อได้หาซื้อได้อยู่จ้ะ แต่ก็บ่ได้มีตลอดได้ล่ะอันเนี้ยเลียดอิหยังก็ได้ แล้วแต่สิไปถึงมือมัน คุณพ่อมาเอาขนมปังไปกินอีกแล้ว กินแล้วก็นอนเวรนะคุณพ่อ ห้ามเล่นคอมพิวเตอร์ต่อ นั่งก็สิเบิ่งหนังอยู่ในคอมพิวเตอร์นั่งต่ออยู่ หนังรุ่นขาวดำ ละคร ดีติดตัวให้ด้วยจ้า อย่าถามได้ว่าเป็นหยังคือบ่เอื้อนพ่อใหญ่กินข้อยขี้คร้านบอกข้อยบอกว่าหลายคลิปหลายเทื่อแล้วพี่น้อง เมื่อยเว้าแล้ว ทำแบบทำไมไม่เห็นถ่ายแฟนเลยทำไมไม่เรียกผัวมากินด้วยข้อยบ่ตอบแล้วเด้อเพราะข้อยตอบหลายแล้วข้อยเบื่อ <laughs> บ่แม่นข้อยเบื่อดอกคนเบิ่งสิเบื่อข้อยเพราะว่า บอกแต่คำเก่าหาอะไรคลิปเบิ่งเอาโลดจ้ะ เมื่อยบอก แต่มีคนถามเกือบทุกคลิปแหละพี่น้อง <laughs> ทุกคลิปทุกไลฟ์สดนั่นแหละอืมกับเพิ่นเพิ่นก็อยากรู้เนาะผู้ลางคนผู้ผู้เพิ่นมาใหม่เพิ่นก็บ่ทันได้รู้เนาะ แต่ว่าเฮาก็เว้าไปดูแล้วเกือบทุกคลิปแล้วนะ ไปไล่ฟังเอาโลด ตอบอีกเดี๋ยวผู้เพิ่นอยู่เก่าเพิ่นก็สิโอ๊ยเว้าแต่คำเก่าถามแต่คำเก่าอยู่หั่นอีก เบื่อดีอีหลีเด้พี่น้องเห็น ต้มหลายชั่วโมง ข้อยลืมตักกินผัก <coughs> มีแต่ถั่วงอกก็มีผักก็มีแต่ถั่วงอกหรอกค่ะผักบุ้งบ่มี ยังบ่ได้ไปร้านไทย ร้านจีนก็มีห้างเทื่อ ห้างเทื่อก็ไปบ่ทันเพิ่นสินะ เพราะว่าคนจีนคนไทยก็เมืองนี้ก็หลายอยู่คนเอเชีย นักเรียนส่วนมากนักเรียนหลาย นักเรียนพวกคนจีน จีนเวียดนามคนไทย ของเอของเอเชียเลยได้ขายดี จะกินอัน เขาเอิ้นหยังแตงกึบตำลึงบ่จ้าที่ว่ามี เลือดแล้วก็มีอ่า พวกใส่หมูใส่นั่น จะกินเกาเหลาแทน <laughs> วัตถุดิบมันบ่มี บ่มีเครื่องในหมูใส่หมูบ่มี ใบตำลึงจ้ะ ผักสลัดใส่แทนก็ได้เนาะจ้ะเนาะ สลัดบ้านเฮาแหม เหี้ยแนวแซ่บ อันนี้ก็ <coughs> อันนี้ก็มักแต่ว่าต้องทาโดนเติบแน่กลัวมันสิเย็น <laughs> หัวจะเด้า อากาศเริ่มเปลี่ยนขึ้นทุกมือทุกมือเริ่มอุ่นขึ้นทุกมือทุกมือแล้วพี่น้อง อีกจักสองอาทิตย์ก่อนจะไปเบิ่งดอกกระเทียมป่า อีกสองอาทิตย์ดอกกระเทียมป่าขึ้น ตอนนี้มันเป็นใบเป็นต้น ใหญ่แล้วมันบ่แซ่บ อืม อืม อย่าข้ามสองข้ามกันพี่น้อง อันนี้เอาไว้อันนี้เอาไว้กินรอบต่อไป ยังไม่ได้เฮ็ดกับข้าวดู <laughs> มีแห้ง ไปเลยได้จ้ะ ขอบคุณทุกเมนไลค์ทุกเมนทุกไลค์ subscribe ครับพี่น้องค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้า bye bye love you all จ้ะ